วันนี้เรามาทำไก่อบนะคะ แล้วก็เป็นมันฝรั่งนะคะ แล้วก็ผัก อันนี้ก็รอค่ะ รออาหารค่ะ ก็จิบนิดๆค่ะ น้ำผลไม้รอค่ะนะคะ สามีก็เป็นคนทำกับข้าว ดิฉันก็เป็นคนถ่ายวิดีโอ แล้วก็ดู การ วิธีทำของคุณสามีที่ดูจากหนังสือนะคะ นี่เอาไก่มาตัวหนึ่งค่ะ แล้วก็มาผ่าครึ่ง แล้วก็คลุกมันฝรั่งกับผักนะคะ นี่คลุกแล้วค่ะ แล้วก็ใส่ ซอส พริกไทยอะไรสักอย่างค่ะ แต่ไม่เผ็ดนะคะ เพื่อเพิ่มสีสัน ของไก่เราให้สวยค่ะ เวลาอบเสร็จแล้วมันจะสีสวยค่ะจะสีแดง น่าอร่อยค่ะนะคะ นี่อบมาแล้วประมาณ1ชั่วโมงค่ะ ก็น่ารับประทานมากเลยค่ะ แต่ตอนนี้มันร้อนนะคะ มันก็เลยส่งผลให้โทรศัพท์ไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะคะ นี่ก็เสร็จแล้วค่ะ อบประมาณชั่วโมงหนึ่งนะคะ นี่ แล้วก็มันฝรั่งแล้วก็ผักต่างๆนะคะ นี่เนื้อไก่เราสวยไหมสวยไหม เสร็จแล้วค่ะ อบไก่